สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคร่วมแถลงผลการหารือร่วมกับทางพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะฉีก MOU ถอนตัว 8 พรรคร่วมรัฐบาลพร้อมเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่และหาทางออกให้กับประเทศ ล่าสุดสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์ลิงก์เพลงผ่าน Twitter ส่วนตัวเป็นเพลงไว้ใจของหนุ่ยอำพลลำพูนระบุแคปชั่นว่าขอมือขวากันหน่อยครับทุกคน มีหลายคนเข้ามาทวิตข้อความตอบระบุว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยตัดสินใจทำเช่นนี้พรรคก้าวไกลก็ไม่ควรยกมือโหวตให้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในวันที่ 4 สิงหาคมนี้
ก่อนหน้านี้
นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์ Facebook ระบุว่าทำไมผมถึงไม่เชื่อข่าวลือ ต้องยอมรับครับว่าช่วงนี้มีข่าวลือที่เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเยอะมากๆมีการตั้งข้อสันนิษฐานโน่นนั่นนี่ เพื่อบั่นทอนความเชื่อใจกันของภาคี8พรรคร่วมอยู่เต็มไปหมด จะอย่างไรก็แล้วแต่ผมยังคงเชื่อใจพรรคเพื่อไทยและ8พรรคร่วมอยู่เสมอและไม่เคยเชื่อข่าวลือใดๆเลยและการที่ผมไม่เชื่อไม่ใช่ว่าแค่รู้สึกไม่เชื่อนะครับแต่ผมมีเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะไม่เชื่อด้วย ข่าวลือที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะดีดพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐและจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชาติพรรคชาติไทยพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังสังคมใหม่พรรคเพื่อไทยรวมพลังซึ่งมีเสียงรวมกัน262เสียงเพื่อให้สวยอมโหวตให้โดยอ้างว่านี่คือการปิดสวิตช์สว ผมไม่เชื่อข่าวลือนี้เลยครับเพราะนี่ไม่ใช่การปิดสวิตช์สวแต่เป็นการยอมจำนนต่อสวแล้วรวมหัวกันล้มผลการเลือกตั้งปิดสวิตช์ก้าวไกลขัดขวางพรรคที่ชนะการเลือกตั้งไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลซะมากกว่าการปิดสวิตช์สวที่พูดกันมาตั้งแต่การเลือกตั้ง62คือการขอให้สสจากพรรคต่างๆมาช่วยโหวตให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็ตามเพื่อให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งสามารถจัดตั้งรัฐบาลตามฉันทานุมัติของประชาชนเป็นการปกป้องเสียงของประชาชนโดยป้องกันไม่ให้สวเข้ามาแทรกแซงได้ ข่าวลือนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับเพราะนอกจากรัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นจะเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วการที่พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นอะไรที่อธิบายต่อวีรชนคนเสื้อแดงที่เป็นกลุ่มผู้สนับสนุนสำคัญได้ยากมากๆครั้นจะอ้างว่าคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพไม่ได้มีตำแหน่งบริหารในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นเหตุผลที่ประชาชนรับไม่ได้หรอกครับเพราะที่ผ่านมาท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีต่อคนเสื้อแดงก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการออกมายอมรับผิดใดๆข่าวลือที่ว่าเพื่อไทยจะดีดพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วดึงภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลแทนยิ่งผมไม่เชื่อใหญ่แม้จะทำให้รัฐบาลมีเสียงถึง308เสียงก็ตามเสถียรภาพของรัฐบาลจะดูแค่จำนวนสสไม่ได้ต้องมีเสียงสนับสนุนจากประชาชนด้วยที่ผ่านมาแกนนำพรรคเพื่อไทยก็พูดให้คำมั่นต่อสาธารณะมาโดยตลอดว่าจะไม่ร่วมกับรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคถึงกับเอาตำแหน่งเป็นประกัน ต้องยอมรับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐก็เป็นพรรคที่มีความเชื่อมโยงกับคสช.และในเหตุการณ์ล้อมปราบคนเสื้อแดงปี 53 ขณะนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองผบ.ทบ.และกรรมการสช.พลเอกประวิตรก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหม รัฐบาลที่เริ่มต้นด้วยการทรยศหักหลังและเป็นปรปักษ์กับประชาชนไม่มีทางเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้เลยแถมยังจะสูญเสียฐานเสียงสนับสนุนระยะยาวอีกด้วยผมจึงไม่เชื่อว่าข่าวนี้จะเป็นจริงต่อให้พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจะลาออกจากทั้งสองพรรคและอ้างว่าลุงไม่อยู่แล้วร่วมรัฐบาลกันได้ข้ออ้างแบบนี้ประชาชนรับไม่ได้หรอกครับเพราะคำว่าลุงมันไม่ใช่ตัวบุคคลแต่เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงแนวคิดที่มีต่อประชาชนและประเทศมากกว่า ยิ่งข่าวลือที่จะบอกให้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐเป็นตัวหลักในการร่วมรัฐบาลจากนั้นเพื่อไทยจึงตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลในเวลาต่อมาโดยอ้างว่าจำใจร่วมรัฐบาลเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะนอกจากจะโดนประชาชนต่อว่าอย่างหนักไม่ต่างจากกรณีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วดึงเอาพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลแล้วกรณีนี้เพื่อไทยตำแหน่งนายกก็จะไม่ได้กระทรวงสำคัญต่างๆเพื่อขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจอย่างกระทรวงคมนาคมก็อาจจะไม่ได้ ข่าวลือในการโหวตนายกวันที่ 4 สิงหาคมจะมีการสลายขั้ว 8 พรรคและขอให้โหวตนายกก่อนโดยที่ยังไม่รู้ว่าพรรคไหนจะได้ร่วมรัฐบาลบ้างหลังจากได้นายกแล้วจะให้นายกไปพูดคุยเพื่อคัดเลือกพรรคที่จะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีกทียิ่งไม่มีทางเป็นไปได้ตราบใดก็ตามที่ไม่มีความชัดเจนว่าพรรคใดจับมือร่วมกันตั้งรัฐบาลเป็นไปไม่ได้เลยที่แต่ละพรรคจะยกมือให้เพราะอย่าลืมนะครับว่าแต่ละพรรคก็มีหน้าที่ที่ต้องอธิบายให้กับประชาชนที่เป็นผู้สนับสนุนของตนให้เข้าใจถึงเหตุผลในการยกมือเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบและการตีเช็คเปล่าแบบนี้เป็นอะไรที่อธิบายต่อประชาชนได้ยากมากๆสรุปคือผมไม่ได้สนใจข่าวลืออะไรเลยและยังคงเชื่อและไว้ใจในภาคี8พรรคร่วมอย่างไม่นึกลังเล ผมเป็นคนที่ว่าเมื่อตัดสินใจร่วมทีมกับใครแล้วจะเชื่อใจในทีมอย่างไม่หวั่นไหวต่อให้สุดท้ายผมจะถูกหลอกหักหลังถูกมองว่าโง่และถูกแย่งชิงหลอกลวงเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปผมก็จะไม่รู้สึกเสียใจเพราะสิ่งที่จะแย่งชิงจากผมไปไม่ได้เลยคือความซื่อตรงและเกียรติภูมิที่เวลาผมจะเดินไปไหนก็สามารถเดินคอตั้งหลังตรงกล้าสู้หน้าผู้คนได้ ต่อให้สุดท้ายภารกิจล้มเหลวเพราะถูกทรยศหักหลังมันก็ยังดีกว่าการที่มันล้มเหลวเพราะความระแวงและความไม่เชื่อใจระหว่างกันภายในทีม การล้มเหลวเพราะถูกหักหลังคนที่ทรยศวันข้างหน้าก็จะมีแต่ถูกผู้คนสาปแช่งดาวดิ้นสิ้นอนาคตส่วนคนที่ยึดถือในคำมั่นซื่อตรงต่อข้อตกลงอย่างไรก็จะมีมือของผู้คนช่วยกันดึงให้ลุกขึ้นช่วยกันพยุงให้เดินหน้าต่ออย่างองอาจเสมอและมีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกันเพิ่มเติม ผมยอมรับว่าการทำงานร่วมกันเป็นทีมต้องมีประเด็นที่เห็นต่างและอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างอยู่แล้วและตัวผมเองจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กกลายเป็นไม่มีเพื่อให้ภาคี8พรรคร่วมเดินหน้าสานความหวังของประชาชนต่อไปอย่างมั่นคง ผมยังคงเชื่อใจและเชื่อมั่นในภาคี8พรรคร่วมอยู่เสมอจับมือกันให้แน่นด้วยแรงหนุนจากประชาชนอย่างน้อย26ล้านเสียงและความชอบธรรมตามระบบรัฐสภายิ่งเวลาผ่านไปพวกเรายิ่งเข้าใกล้เส้นชัยเข้าไปอยู่ทุกวันขณะที่ฝ่ายที่ขัดขวางเสียงของประชาชนมีแต่จะนับถอยหลังสู่วันสูญสิ้นอำนาจถ้าพวกเรากลมเกลียวมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อผมเชื่อว่ารัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนจะจัดตั้งได้สำเร็จในไม่ช้า ผมเชื่ออย่างนี้จริงๆ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ